สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้มาเจอกับใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิปนะคะ Pick a Card แบบ random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ โชคดีมีสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ ใครที่มาเจอใบเตยด้วยความบังเอิญในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆค่ะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังด้วยความตั้งใจก็ขอให้มีโชคดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ โอ้ Page of Wands ค่ะ Four of Wands นะคะ โชคดีมีสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือข่าวดีเรื่องการงานนะคะ ความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณกำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ 9 เหรียญนะคะ สัญลักษณ์ของความ abundance สัญลักษณ์ของความมั่นคงนะคะ ของการเจริญเติบโตเนี่ยกำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินเนี่ย เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้พอดีแล้วเห็นสัญลักษณ์ของ 9 เหรียญ เห็นไพ่ 6 ไม้ 4 ไม้ขึ้นมา Page of Wands ขึ้นมานะคะ พิมพ์ขอบคุณไว้เลยหรือโน้ตไว้ก็ได้นะคะ เขียนไว้นะคะ ขอบคุณความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วตอนนี้เวลานี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ พิมพ์เลยนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ คุณจะมั่งมีสีสุขเจริญเติบโตเจริญรุ่งเรืองได้จากความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณ จากความขยันหมั่นเพียรจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ เหน็ดเหนื่อยสาหัสสากรรจ์แค่ไหน ให้กัดฟันสู้ต่อไปนะคะ สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นได้แน่นอน คุณจงเชื่อและศรัทธาในพลังภายในของตัวเองว่าวันนี้ฉันทำได้ ฉันทำดีที่สุด ฉันทำได้ สำเร็จ สำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วปาฏิหาริย์ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่มเพาะนะคะ คุณเห็นดักแด้ไหมคะ ก่อนจะเป็นผีเสื้อที่เติบโตสวยงามก็ต้องเป็นดักแด้ก่อน ถูกต้องไหมคะ คุณเองก็เหมือนกันนะคะ คุณกำลังจะเติบโต กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณจงมั่นใจนะคะ แล้วก็สังเกตการและพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ คุณจะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามานะคะ วันนี้ขอให้คุณรับเอาสิ่งดีๆกลับไปได้เลยนะคะ ก็เจอกับใบเตยคลิปหน้ากันแล้วกันนะคะ วันนี้หวังว่าคุณจะได้ข้อความดีๆกลับไปนะคะ โชคดีมีสุขทุกเวลานะคะ สวัสดีค่ะ